สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับผมมาพบกับอู๋นำไชยคลิปแรกเลยครับวันหวยออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้าเนาะครับผม มื้อนี้กับวันเสาร์ครับ มื้อนี้ผมกะออกมาอัดอยู่ทางนอกไกลแน่ครับเพราะว่าอยู่ทางบ้าน เขาเจ้ามี การมีงานครับผม จัดงานแน่ช่วงนี้ เพราะว่า งานศพเขาเจ้าน่าจะ จ้างหมอลำมาแจกข้าวเลยนี่แหละครับดังแห้งขนาดครับ ผมเลยออกมาอัดคลิปอยู่นอกทงหน้าหนองพี่เพียแล้วครับ เอาคลิปนี้ครับเป็นเลขอาจารย์ต้นครับผมสามตัวบน เม็ดเดียวครับผมเป็นเลขสูตรคำนวณนี่แหละครับของอาจารย์ต้นจัดให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ที่สรุปเลขผมก็ออกมาไกลๆเพียแล้วครับท่านผู้ชมตอนเลขออกเพราะว่าหมอลำนี่ โดนแน่นอนครับ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามหมดแล้วครับเขาเจ้าจังสิแล้ว ถ้าท่านยังใดผมก็สิอัดอยู่หลังบ้านเปิดโทรทัศน์สรุปเลขคือเก่านี่แหละครับ คลิปนี้ก็ลองเบิ่งครับเป็นแนวทางตัวเลขสามตัวบน ทุนน้อยจัดให้ด่วนๆครับ นี่แหละครับ มักกะจัดขัดกะพาน เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับผม นำมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ วันนี้มา นาน้องพีครับผมมาเยี่ยนไก่แน่มื้อนี้ บรรยากาศฮ้อนเอาแล้วครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ฮ้อนเอาแล้วไปไสกะฮ้อนแน่แหละครับช่วงนี้ น่าจะหมดหนาวแล้วเบิ่งทรงแล้วครับ ต่อไปก็สิมีแต่ฮ้อนล่ะครับบาดนี้ คือว่าสิแต่ว่ายามมื้อคืนก็ตีหนึ่งตีสองตีสามนี่ก็รู้สึกว่าเย็นๆหนาวๆ พออยู่ บรรยากาศก็พอดีละไปครับท่านผู้ชม แต่ส่วนมากก็สิฮ้อนไปหลายกว่า เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับผม เอฟ ซี ทางช่องออมนำโชค พาลูกไปฉีดยา มื้อนั้น หนาวบักคักมื้อต่อมาฮ้อน รู้สึกว่าสิเป็นไข้พร้อมก็เลยกินยาพาราลัด ตอนนี้ไข้แน่แล้วออมนำโชค นี่แหละครับบรรยากาศเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิลดลง ดูแลสุขภาพกันไปเด้อครับท่านผู้ชม เป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับเดี๋ยวคลิปสองจะเป็นเซียนท่านใดก็รอเบิ่งครับเพราะว่ามันเข้าสู่ โค้งสุดท้ายแล้ว เลขกะสิ ตามแต่ละเซียนก็สิครบจบหมดตั้งแต่มื้อวานแล้วครับท่านผู้ชม เพราะว่า มื้อวานกับมื้อวันที่ อ่าสิบหกเนาะครับท่านผู้ชมเซียนเพิ่นก็คัดสรรมาอย่างดีหมดแล้ว วันที่สิบเจ็ดนี่ก็ค่อยๆหา อ่าเอาครับผม ส่วนตัวเลขครับค่อยๆถามเซียนเพิ่นมีเลข สำรองไว้บ่ซุ่มที่ อ่า เผลอมา ลอยมาจังซี่เนาะครับตัวเลข นี่แหละครับเม็ดเดียวเลยครับผมสามตัวบน ของอาจารย์ต้นงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้าครับ สามตัวบนเม็ดเดียว นี่แหละครับจักหน่อยก็มื้ออื่นสิบเจ็ด มื้อฮื้อก็สิบแปดค่าเดียวท่านผู้ชมใกล้สิหมดเดือนแล้ว เร็วอีหลีครับ ก็สิเข้าสู่เดือนที่สอง นี่แหละครับเดี๋ยวนี้เดือนหนึ่ง ปีใหม่ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่มากอะมีข่าว มีข่าวมาเยอะเลยเนาะครับเริ่มเริ่มต้นใหม่มาก็บ่ดีเลยเนาะครับท่านผู้ชม จักว่าข่าวหยังแหน่อุบัติเหตุเยอะขนาด ในเมืองไทย เทิงสะพานรถไฟเทิงรถ น้อยรถใหญ่ เอาเดี๋ยวก็ค่อยๆดีไปเนาะครับปีหกสิบเก้านี่ มันอยู่ ระหว่างเจ็ดสิบจักหน่อยก็ปีเจ็ดสิบ นะครับ ก็คิดหน่อยก็ได้ครบสามเดือนแล้วเด้อครับท่านผู้ชม <coughs> ครบสามเดือนเมื่อวาน วันนี้สิบเจ็ด สามเดือนหนึ่งวันวันนี้ครับผมนี่แหละครับสามเดือนหนึ่งวันแล้วคนน้อย มื้อเช้าพาอุ้มไปส่องเบิ่งเพลงหมอลำ หาวใส่ว่าซั่น บัดแม่ขี่ลงมอไซค์มารับพาไปนอนไห้ว่าซั่นแหมครับท่านผู้ชม มักเลาะขนาดครับคนน้อย อาคินน้อยนี่แหละครับ เกินโฮมอนจะเข้าละคอยมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับผม เอานี่ครับ อาจารย์ต้นครับผมเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสิบเก้าครับผม สามตัวบน เจ็ดสามสี่ครับผมนี่แหละครับมีประมาณนี้แหละครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้เบิ่งนำกัน เพื่อมันมานมันปังครับผม มาได้ทุกรูปแบบครับตัวเลข มักกะจัดขัดกะผ่าน เป็นเพียงแนวทางเด้อครับผมเพียงแนวทาง ให้ทุกท่านได้เบิ่งนำกัน อาจารย์ต้น ชอบก็จัดนี่แหละครับขัดก็ผ่าน จางเดือนกะแคปหน้าจอไว้ไปเบิ่งนำกันสะก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับลองเบิ่ง งวดนี้ก็บ่แน่บ่นอนครับ มาได้คือกัน ทางพุ่นเขาเจ้าก็ซุมนุมครับผมจะตีไก่ส้นไก่แล้ว ก็เป็น น้องแม่ใหญ่นี่แหละครับเพิ่นเปิด อ่า ฟาร์มไก่ชน นี่ก็นาน้องพี่นี่ก็นาเพิ่น เป็นกลุ่มอยู่หั้นล่ะครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ มื้อนัดตีไก่ คนหลายขนาดครับ ท่านโดนน้ำใส่ก็ย่างไปส่องเบิ่ง ได้คู่แหน่บ่ได้แหน่ เสียงดังขนาดครับเชียร์ไก่ก็ได้ นี่นะครับ รถกะลังมาเรื่อยๆครับผม แต่ละมือกะเต็มเลยแหละครับสนามนี่ ทางมายากลำบากแน่ครับผม ถ้าแม่นผมก็คือสิบ่มาดอกครับทาง <laughs> มุนเอเล่เลยครับหน้าฝนหน้า เป็นหลุมจั่งซี้ มายาก อยู่ป่าเพีย ไกลจากบ้านแรงครับ ผมก็ขี่มอไซค์ออกมาอัดคลิปพร้อม บ่รู้ว่ามื้อนี้เขาเจ้าจะมาตีไก่ เอาเสียงก็บ่ดังดอกครับท่านผู้ชมใครก็หมอลำอยู่ครับ นี่ครับอาจารย์ต้นครับผมแคปหน้าจอได้เลยจัดให้เม็ดเดียวเจ็ดสามสี่ครับผมสามตัวบน ตัดเลนก็ได้ครับเจ็ดสาม เจ็ดสี่ สามสี่ครับ นี่แหละครับ รอลุ้นรอชมไปนำกันเรื่อยๆครับ หลากหลายเซียนครับผมที่เข้ามาครับพิจารณาเบิ่งนำกัน ลุยกันต่อ <coughs> ชอบก็จัดครับผม ลองเบิ่ง สิบเจ็ดนี่ก็ บ่แน่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะ บ่ายสามครึ่งไปหาสี่โมง เจ็ดสามสี่ตรงๆนี่ก็สิเฮคักแล้วล่ะครับท่านผู้ชม <coughs> บ่แน่ครับผมเอา รอลุ้นนำกัน เลขวันหวยออกอะแม่นพอสมควรครับ เดี๋ยวจบจากนี้ผมก็สิออกไปตัดคลิปลงให้ เอฟ ซี ทางช่องแบบด่วนๆเด้อครับผม นี่แหละครับ ตามกันต่อ ท้ายคลิปนี้ครับก็ต้องขอบคุณ <coughs> อาจารย์ต้นครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลข <coughs> มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ อวยพรให้ทุกท่านเด้อครับให้อยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงครับเดินทางไปไสมาไส กะแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ